และนี่เลยครับคือการรีวิว Poco M ห้า S มือถือในเรทราคา ห้าพัน บาทภายใน ห้า นาที เริ่มสำหรับรุ่นนี้นะครับภายในกล่องก็จะแถมมาด้วยกับตัวเคสใสนุ่มนิ่มนะครับสามารถใช้งานได้นะครับแถมสายชาร์จอะแดปเตอร์นะครับสามสิบสามวัตต์มาให้ในกล่องพร้อมใช้งาน มีทั้งหมดให้เลือก สี่ สีด้วยกันนะครับก็จะเป็นสีเทาสีที่ผมได้มานะครับจะมีสีขาวสีเหลืองแล้วก็จะเป็นสีน้ำเงินนะครับมีให้เลือกทั้งหมดสี่สีเลย ในเรื่องของน้ำหนักตัวเครื่องนะครับตัวนี้จะให้มาอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดจุดแปด กรัมก็ถือว่าค่อนข้างเบาเลยทีเดียวนะครับโอเค เรื่องที่หลายๆคนอยากจะรู้มากที่สุดก็คือประสิทธิภาพการใช้งานของเขานะครับตัวนี้เนี่ยจะรันมาด้วยกับ Android สิบสอง นะครับย้ำว่าเป็น Android สิบสอง นะยังไม่ได้อัปเดตนะครับครอบทับมาด้วย เอ็ม ไอ ยู ไอ หรือว่า MIUI เวอร์ชันสิบสาม นะครับจริงๆเขามีเวอร์ชันสิบสี่ แล้ว แต่ตัวนี้ยังไม่ได้อัปเดตน่าเสียดายนิดหนึ่งนะครับชิปเซ็ตเลือกใช้เป็น MediaTek Helio จี เก้าสิบห้า Octa Core ครับส่วน จี พี ยู เนี่ยเป็น Mali จี เจ็ดหก เอ็ม ซี สี่ นั่นเองนะครับเรื่องของการเล่นเกมพูดถึงก่อนเลยนะครับตัวนี้เนี่ยผมก็ไปเล่นมาหลายเกมเลยเกมแรกอย่างเกม อาร์ โอ วี นะครับตัวนี้เนี่ยโอ้โหสามารถปรับได้สูงสุดทุกอย่างปรับสุดทุกเกมนะครับไม่ว่าจะเป็นในด้านของเรื่องความละเอียดในเรื่องของคุณภาพภาพหรือจะเป็นในด้านของ frame rate ปรับ หกสิบ เฟรมได้จังหวะเข้า fight หลายๆคนนะครับตัวนี้เอาอยู่นะครับก็อยู่ที่ หกสิบ เฟรม หกสิบเอ็ด เฟรมประมาณนี้ใครที่จะเอาไปเล่นไต่ rank บอกได้เลยตัวนี้สามารถเล่นได้แบบไม่หงุดหงิดเลยนะครับเกมถัดมาแล้วกันอย่างเกม พับ จี Mobile โอ้โหอันนี้อลังการงานสร้างมากอึ้งมากเพราะว่าตัวนี้สามารถเล่น พับ จี Mobile ได้ เก้าสิบ frame rate โอ้โหสุดยอดมากนะครับคือตัวนี้เนี่ยต้องบอกอย่างนี้ว่าตอนแรกเนี่ยผมอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยแค่ สามสิบ เฟรมก็น่าจะเพียงพอนะครับแต่ว่ามันเปิดได้สูงสุดถึง เก้าสิบ เฟรมและจังหวะเล่นต่างๆเนี่ยมันก็ไหลลื่นนะครับแต่ว่ามันจะมีอาการกระตุกจังหวะที่ fight กันอะไรต่างๆนะครับแต่ถ้าจะให้ผมแนะนำเนี่ยเปิดเป็น สามสิบ เฟรมแล้วก็เล่นจะลื่นกว่านะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครพอใจที่จะเปิด เก้าสิบ เฟรมเนี่ยโอ้โหก็เปิดสุดเลยนะครับเพราะว่าเขาสามารถปรับได้ขนาดนี้แล้วนะครับเกมถัดมาอย่าง Asphalt ไนน์ นะครับตัวนี้เนี่ยจริงๆก็สามารถปรับความละเอียดต่างๆได้สูงหมดเลยแต่ผมเนี่ยเลือกที่จะปรับเป็นค่าเริ่มต้นเนื่องจากว่าตอนที่เล่น multiplayer ครับจังหวะชนหรือว่าจังหวะภาพอะไรต่างๆเนี่ยมันกระตุกนะครับเวลาเล่นแบบภาพสูงขนาดนั้นเนี่ยมันอาจจะไม่ไหวผมก็เลยปรับเป็นค่าเริ่มต้นจะดีกว่าจะเล่นได้สนุกกว่าแล้วก็ลื่นกว่านะครับส่วนเกมอย่าง Black Desert ที่ผมเอาไปลองเล่นมาอีกเกมนึงเนี่ยก็ถือว่าใช้ได้เลยเพราะว่าปรับ frame rate ได้สูงสุดนะครับแล้วก็ frame rate เขาเนี่ยก็จะอยู่ราวๆประมาณ ห้าสิบถึงห้าสิบหก เฟรมประมาณนี้นะครับแล้วก็ตัวนี้เนี่ยก็ยังคงมีโหมด Game Space นะครับหรือว่าโหมดเกมที่เราปัดด้านข้างก็จะมาเพิ่มประสิทธิภาพนะครับปิดการแจ้งตรงแจ้งเตือนอะไรต่างๆ ยังคงมีมาให้เหมือนเดิมเลยนะครับก็สามารถเพิ่มประสิทธิภาพแล้วก็ดู frame rate ด้านข้างได้เหมือนเดิมกับรุ่นพี่ Poco ของเขาเหมือนกันเลยนะครับส่วนเรื่องของอุณหภูมินะครับตอนที่ผมเล่นเนี่ยก็ยอมรับนะครับว่ามีอุ่นหน่อยๆนะไม่ใช่ว่าไม่อุ่นเลยนะครับจังหวะที่เล่นเกม พับ จี แล้วก็มาต่อด้วย Black Desert อะไรแบบนี้นะครับทำให้เรารู้สึกว่าอุ่นแต่ยังรับได้นะครับไม่ได้อุ่นจนเกินไปนะแต่ถ้าเกิดว่าใครรู้สึกว่ามันอุ่นจนเกินไปแนะนำให้ถอดเคสดีกว่านะครับเพราะว่ามันจะระบายความร้อนได้ดีกว่านะครับอีกเรื่องนึงที่ผมชอบมากก็จะเป็นในเรื่องของลำโพงคู่ครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ยให้ลำโพงคู่มาคือในเรทราคานี้เนี่ยหาไม่ได้แล้วแล้วเสียงเนี่ยโอ้โหยังแจ่มเลยไม่เชื่อไปฟังดู
We're heading up to the Grand Line. A treacherous stretch of ocean.
With bigger islands, bigger pirates.
ประมาณนี้ครับ ซึ่งผมชอบมากๆนะครับ การเล่นเกมเนี่ยจะได้รับอรรถรสมากยิ่งขึ้น ส่วนเรื่องของหน้าจอตัวนี้นะครับให้ขนาดหน้าจอมาอยู่ที่ หกจุดสี่สาม นิ้วนะครับความละเอียดเป็น Full เอช ดี Plus ภายในหน้าจอเป็น AMOLED ค่า refresh rate เป็น หกสิบ เฮิร์ตซ์ นะครับ หลายๆคนอาจจะมองว่า หกสิบ เฮิร์ตซ์ เป็นยังไงบ้างนะครับ คือใน rate ราคานี้เนี่ยผมยอมรับได้เพราะจอเป็น AMOLED แล้วจะเอาอะไรอีกนะครับ แต่ว่าด้วยความที่ หกสิบ เฮิร์ตซ์ เนี่ยมันอาจจะทำให้เราไถฟีดเนี่ยไม่ได้ลื่นเท่ากับพวก เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ หรือว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ อะไรประมาณแต่ส่วนตัวผมยอมรับได้ไง แต่ถ้าเกิดว่าใครซีเรียสมากๆก็อาจจะมองไว้เป็นข้อพิจารณานะครับ แต่ว่าด้วยส่วนตัวที่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันให้ AMOLED มา มันก็ถือว่าทดแทนกันได้ดีนะครับ ดู Netflix Netflix ได้ แอล วัน นะครับ เต็มความละเอียดเป็น Full เอช ดี หมดเลยนะครับ ไม่มีปัญหา ฟังเพลงฟินๆเพราะลำโพงคู่เสียงแจ๋วมากนะครับ เรื่องถัดมาเป็นเรื่องของแบตเตอรี่ครับ เพราะตัวนี้ให้ความจุมา ห้าพัน มิลลิแอมป์พร้อมกับชาร์จเร็ว สามสิบสาม วัตต์อย่างที่บอกไปตอนต้นคลิปว่ามีในกล่องมาให้เลยนะครับ แบตเนี่ยไม่ได้อึดมากนะครับ ถือว่ากลางๆสามารถใช้งานครบทั้งวันแน่นอนนะครับ หรือต่อให้เล่นเกมสักพักไปนะครับ เราก็สามารถชาร์จแบตได้นั่นแหละครับ แต่ว่า สามสิบสาม วัตต์เนี่ยอาจจะไม่ได้เร็วมากใน rate ราคานี้ แต่ส่วนตัวเนี่ยผมถือว่าค่อนข้างที่จะคุ้มแล้ว แค่นี้ก็เพียงพอแล้วนะครับ ส่วนเรื่องของกล้องนะครับ ตัวนี้ให้กล้องหลังมาทั้งหมด สี่ ตัวด้วยกันนะครับ ตัว main หลักเนี่ยหกสิบสี่ ล้านพิกเซล บวกมาด้วยเลนส์ ultra wide นะครับ แปด ล้านพิกเซล เลนส์ macro สอง ล้านพิกเซล depth sensor อีก สอง ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้านะครับ สิบสาม ล้านพิกเซล สามารถถ่ายวิดีโอกล้องหลังได้ที่ โฟร์ เค สามสิบ frame rate นะครับ ส่วนกล้องหน้าเนี่ยจะเป็น หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate นะครับ ในด้านของประสิทธิภาพเนี่ยต้องบอกอย่างนี้ว่าเรื่องของ contrast เรื่องของสีเนี่ยผมอาจจะไม่ได้ชอบมากนะครับ ด้วยความที่ Poco เนี่ยเขาจะมีskin tone หรือว่าสีที่จืดๆไปนิดนึงทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยบางครั้งภาพที่ถ่ายออกมาเนี่ยอาจจะไม่ได้ boost สี boost แสงอะไรขนาดนั้น แต่จริงๆก็สามารถเปิด เอ ไอ ให้ boost สีได้นะครับ แต่ในเรื่องของการถ่ายวิดีโอตัวนี้ผมยอมรับเลยว่าใน rate ราคา ห้าพัน บาทตัวนี้นะครับค่อนข้างที่จะถ่ายได้ดีมากเลยเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วมันจะถ่ายได้แค่ หนึ่งพันแปดสิบ พี ใช่ไหมแต่ตัวนี้ถ่ายได้ โฟร์ เค เลยถือว่าคุ้มนะครับแล้วก็กล้องหน้าเองมีโหมดต่างๆนะครับมีโหมด Beauty โหมดกลางคืนหรือว่าจะเป็นโหมดบุคคลสามารถปรับค่า F ต่างๆ ได้ตามปกติเลยนะครับมาพูดถึงเรื่องความจุกันบ้างตัวนี้จะเป็น RAM แปด กิก Storage สองร้อยห้าสิบหก เลย และ RAM ของเขาสามารถ Extended หรือว่าเพิ่มได้อีกสาม กิกนะครับเป็นแปดบวกสามเป็น สิบเอ็ด กิกด้วยกันบอกได้เลยว่าคุ้มมากๆ ทั้งหมดทั้งมวลนี้ในราคาเพียง ห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท ครบแล้วนะครับผมน่าจะถือว่าครบถ้วนประมวลความแล้วนะครับ ใครนะครับที่รู้สึกว่าอยากจะถามเรื่องอื่นๆนะครับที่ผมไม่ได้พูดในคลิปเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นหรือว่าถามเข้ามาได้นะครับปัจจุบันเนี่ยตัวนี้ก็วางจำหน่ายในไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก่อนจากกันคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดลูกกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะครับไปติดตามช่องทางอื่นๆของเราด้วยนะสำหรับคลิปนี้ผม Dream m o l Up ก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนครับแล้วเจอกันคลิปหน้า See you again ทุกคนครับลาก่อน